สวัสดีตอนเย็นค่ะ ช่วงอากาศร้อนต้นไม้ปุ๊กตายหมดเลย อันนี้เพิ่งจะฟื้นขึ้นมานะคะ เด็กๆก็จะมาเล่นกัน อ้าวอ้าว เด็กๆก็จะมาเล่นกันอยู่ตรงนี้นะคะ น้องเล็ก น้องเล็กไม่ทำ ไม่ทำลูก มานี่ มานี่ สลิมกระโดดไปกระโดดมา สลิม ไอ้ดื้อ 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 เร็วลูก คาบอะไรมาอีกอะ ซนซนซน ซน น้องเล็กหนูทำอะไร ต้นบวบนะคะ มีแต่ยอด ไม่มีดอกเลย ไม่มี ลูกเลย ฝนมาแล้ว ฝนมาแล้ว เสียงฟ้าร้องแล้ว น้องเล็กไปทำอะไรมาลูก หืม ดูน้องแมวเล่นกันดีกว่า แห้งแล้ง ขนาดฝนตกยังแห้งแล้ง แดดแรงนะคะ แดดแรง เครื่องบินบินเยอะมากเลย เส้นทางบินหรือเปล่าตรงนี้ สงสัยจะต้องไอ้นี่หมดแล้วนะเนี่ย ถอนทิ้งปลูกใหม่ แห้งแล้ง นี่ฟื้นขึ้นมาได้นะคะ ฟื้นขึ้นมาได้ เครื่องบินบินเยอะ มืดตึ๊ดตื้อ บรรยากาศหลังบ้านนะคะ ร้อนมากเลย ลมไม่พัดเลย อุ้ย ลิงมาเล่นกัน ลิง ลิง ลิงน้อย ลิงน้อย มาลูกมา รกมากหลังบ้าน มาลูกมา ตอนนี้ไม่มีแรง ไม่มีแรงทำงาน หมดแฮง เล่นอะไรกันลูก อยู่กับน้องแมวก็มีความสุขนะคะ เล่นกันสนุกสนาน ดูท่า ดูท่า อึ๊บ ไปไหนไม่รู้สิ วิ่งกันรอบ ซนกันจริง ซนกันจริง ซนกันจัง โอ้ย เดี๋ยวปุ๊กไปเก็บใบมะกรูดหน่อยก่อน ไปทำกับข้าว เดี๋ยวน้ำท่วมก็ตายหมด เดี๋ยวน้ำท่วมมันก็ตายหมด นี่ ต้นมะกรูด แล้วเครื่องบินบินอีกแล้ว อุ๊ย อุ๊ย หนามมะกรูดตำ เย็นๆ เราก็มาเดินเที่ยว มาเก็บใบกะเพราด้วยนะคะ ใบมะกรูดได้แล้ว แล้วก็มาเก็บใบกะเพรา ไปผัดปลา นี่ที่นอนเล่น ของน้องทำดีนะเนี่ย นอนเปลด้วย มีเปล นอนเล่น อุ๊ย เดินพรมนะคะ เดินพรม เดี๋ยวปุ๊กจะหันก่อน นี่นะคะ นี่มา ลุกมา มา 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 เร็ว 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 มานี่ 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 เร็ว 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 มา มาเร็ว เร็ว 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 ไป กลับบ้าน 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 น้องเล็กพาน้องกลับบ้าน นี่นะคะ พรม พรมน้ำตาล ต้นดอกแก้วออกหรือยังเอ่ย นี่มีเก้าอี้ด้วย เก้าอี้นั่งเล่น ไปลูกไป ไม้สร้างบ้านได้นะเนี่ย โอ้ นู่นนู่นนู่น มืดเลย จะตกไหมเอ่ย จะตกไหมเอ่ย บรรยากาศ ไปลูกไป อย่าไปไอ้นี่ เร็ว แม่กลับแล้วเร็ว กลับบ้าน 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 เก็บใบกะเพรากัน เร็ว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  กลับบ้าน กลับบ้านเร็ว เร็ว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  โอ้ วิ่งกันเห็นไหม เร็ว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  จ๊ะเอ๋ ใครวะ ไป ไปกลับบ้าน กลับบ้าน ฮึบ ไปลูกไป มา อุ้ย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  ซนซน นี่ ลิง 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 ซน อุ้ย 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 โอ้โห ถ้วยฟูเก่งมากเลยครับ ถ้วยฟูเก่งครับ อุ้ย ลงดังไอ้นี่ เสียงดังมากเลย เขาตามปุ๊กมากเลยนะคะ เครื่องบินลำที่สี่แล้ว มานั่งแป๊บเดียว ลำที่สี่ อะไรลูก หืม เหมือนกระต่ายเลย มันวิ่งกันนี่ หืม ดื้อ น้องเล็กดื้อไหม มันดื้อกันไปละ ดื้อ ดื้อ ไอ้ดื้อ เดี๋ยวปุ๊กว่าไม่เกิน 5 นาที เครื่องบินมาอีก พระจันทร์มองไม่เห็น พระจันทร์ครึ่งเสี้ยว พระจันทร์ครึ่งเสี้ยวเอง มันก็ขึ้นมืดมานะคะเนี่ย มืด ค่ะ คลิปนี้ก็มาชมบรรยากาศยามเย็นหลังบ้านปุ๊กนะคะ บรรยากาศยามเย็นคืนนี้น่าจะฝนตกนะคะ ค่ะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ สวัสดีจ้า